สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจันทบุรี จัดการประชุมวิชาการวิจัยรำไพพรรณีครั้งที่ 6 เนื่องในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครบรอบ 108 ปีค่ะ เช้าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดการประชุมวิชาการวิจัยรำไพพรรณีครั้งที่ 6 เนื่องในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครบรอบ 108 ปี ภายใต้หัวข้อการประชุมว่าด้วยความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน และศาสตราจารย์ดร.ธรรมศักดิ์ หงส์พิชยามาศรักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ วิทยากรผู้ให้ความรู้ และบรรดานักศึกษาที่เข้าร่วมจัดการประชุมวิชาการรำไพพรรณีในครั้งนี้จำนวนกว่า 300 คน กิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2555 สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับภารกิจทางด้านการวิจัยของมหาวิทยาลัย โดยทำหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนา และสร้างบรรยากาศการวิจัยในทุกด้าน ทั้งในเรื่องการประชาสัมพันธ์ การให้ทุนอุดหนุนการวิจัยทุกประเภท การสร้างเครือข่ายการวิจัย การพัฒนาให้ความรู้ทางด้านการวิจัย การบริการด้านการวิจัย และการสนับสนุนให้มีการนำผลงานวิจัย ไปใช้ประโยชน์หรือเผยแพร่ต่อสาธารณชนทั่วไป เพื่อการพัฒนาผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศค่ะ